ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อขอบคุณหลายๆได้กินน้ำเอฟซี
ขอบคุณละลาย ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี และกับผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อที่อุดหนุน
ที่มาอุดหนุน แม่ พอได้มีรายได้พี่น้องเอ้ย
ยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคันว่า คันว่าติว่าเออยากอันนั้นยากอันนี้เราบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
แม่
คันยากเฮ็ดน่ะ
ยากเฮ็ดเอา
คือละมาขายเนี่ย มันมีความระบอกระแวงเรื่องลูก ลูกมันดื้อ
ต้องให้บอลนะ
แต่ต้องยากเฮ็ดไป
ต้องให้บักบอลเบิ่งน้องมันดีๆ
กับมื้ออื่นก็ลูกไปโรงเรียนอีก
มึงต้องเตรียมของไว้ตั้งแต่กลางคืนเลย
มันเลยไปตลาดไปนั่นอีกค่ะ
เออ ไปก็ทำไป
พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี กับอุดหนุนหลายผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อย
มากินแน่ไม่หนึ่ง ลูกชิ้นลูกชิ้น ไม่เท่าไร
ไปหา
เอออุดหนุนเด้อไปกินฟรีเด้อบอกไว้ก่อน อืมไปกินฟรีนะ อืมพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่เฒ่าฮ้อนๆมานี่อันปิ้งแล้วนะเหี่ยวกระแตดอยู่
อ้าว
คือห้ามผู้เฒ่า
เขาลูกค้าสั่งเขาถึงอะไร
อืม อืม น้ำทองขายยังทอง
ได้ตีนไก่
บ่ได้ ไม่ได้อยากตีนไก่ เอง ใครลูกมันมื้ออื่นซะให้กิน
ไข่ลูกเขาจะกระบอกอยู่มื้ออื่นไข่ลูกนะ
อืม ปลาหมึกอะถ้าขึ้นมันสูงไรก็ไม่ต้องเอามาขายหรอก
บ่บ่บ่เอามาแล้ว
อืม เอาตามเอ็นน่ะเราว่าเอ็นน่ะดีกว่า อืม หาการเสียบแล้วมันเสียบมือได้เอ็นมันหยาบ
มันจามหน้าเขาเจ็บอยู่นี่ค่ะขนาดจามมันยังเจ็บอยู่นี่ค่ะมัน
เอ้า
ว่ามันมันมีที่โซ่ มันคือตัวมาโน้ตจะหันมาตาย ตัวลิ้นโทรศัพท์โทรศัพท์กับจนว่า
แม่น้ำไม่ส้มในถังตัวนี้ป่ะแม่
อยากกินพี่น้องเลย กินไป แต่ก็บ่มีหยังในท้อง น้ำเจ้าเฮ็ดหยังแม่
ต้มกบ
ช่วงนี้ข่อยถ่ายคลิปพี่น้องบอกน้ำดีแล้ว อันพ่อน้ำดีก็ สิเว้าบ่สู่กันฟังข่อย อันหลังจากถ่ายคลิปแล้วนี่จักสิถือหยังล่ะพี่น้อง
ต้องบอกมันมันต้องคือเบิดละแม่
กิน
โอ้ยมันเบิดแล้ว
ไป
ตำมาอีแม่ตำมันแม่ตำเถอะคน
ไปไปฮอดบ่ตัดไม้น่ะว่าโทรมา
อืม
โทรมาใช่เพราะว่าฉันสั่งเองอยู่ฮะ มาก่อนเฮ้ยหมอป่าเลย เออ
แม่ตำไม่ชมเขาใส่ยังไงแม่
หมอป่าเลย เนี่ยเดี๋ยวไปซื้อกินตัว มาบ่ซื้อตะเวนมามาให้ได้ป่า
ไข่
บอกว่า
ไม่ส่งก็ยกใส่รถเด้อ
เอาหมดอันนี้คือเท่จริงๆเลยบัดนี้
ยกมาเลยใส่ถ้วยแล้วก็ล้างออ่กสะกอนจะใส่ออก
นี หาแนวกรอบ
ใส่ในนั้นเลย ตัดเลยน่ะ จำน้ำไม่ส่ง
ไว้
อืมว่าแค่นี้หาขา
ไม่แล้วไม่แก่มึงใช่
อืม อืม
พยายามพยายาม
อืม
ไม่ดอกนะ หลายปีจะอยู่ไปดอกได้ไหมไปเยอะ
เนี่ยเราไปฟังเสียงมันห้องนี่กระเป๋าอย่างเด้อพี่น้องแนวใส่มือถือข่อย
ว่าว่าไม่ได้
สวัสดีครับ แนวใส่มือถือข่อย กินลูก เนาะ
ตัดอะไรตัด
อืมเข้าตาพ่อเด้อ
ว่ามาให้กู ผมนี่นะสมมติว่าทุก
โชว์เลยน้องมันโชว์
ตัดกองเลยกูไปเบิ่งปั๊บได้เลยแหละ
เอ็ดชั่วโมงก่อนบ่
ตัดหลายๆปานใด ท่านคนเห็น มีนักไผเสร็จยังเลยเมื่อยมันจะบ่ได้
อืม
ได้เงินน่ะ เด็กยังไม่ได้เงินเลยแหละ
หาเงินไม่ได้แล้ว
ฮัลโหลไม่ได้แล้วมันเราไม่อยากแก่เฮ้ยกูจะแก่กันลงกูจะแก่มันตัดมาไว้แล้วกูแก่อีนะ มันอ่อนอีนะ เจ็ดแบบไอ้แบบ แบบปะ ว่าอย่าว่ามัวอย่างนั้นแหละกูว่านอนทำกันอยู่ จับหัวหัวพันอะไร
อืม น้องเพื่อนเล่า สอนน้องสอนนุ่งพี่น้อง ยังกินลูก นี่มันจะเจ้าไพ่ให้ยังมันตาเพชร แนวใส่มือถือข่อยพี่น้องย่างผมไปใส่มาใส่ผมมือถือใส่มันง่าย
เขาก็ถามไปนั่นถูกบ่
อืม
เขาก็ถามไปนั่นบอกไปเห็นอย่าง ก็มีเงินมีคำหรอว่าเขาต้องพายตลอด
อืม
ว่า
อืม เจ้าไพ่ให้ยังคนละเคียนน้ำเจ้านะ
ก็มีสมบัติหรอว่าเขาต้องพาย
อืมสมบัติข่อยบ่มีหยังดอกมือถือข่อย
อืม
อืมฟุ้งใส่ข่อยเอาขึ้นสูงเลยถอกนี่ก็ได้ พ่นพ่นพ่นโชว์พี่น้องโชว์ โชว์ว่าได้โชว์ โชว์นะโชว์ข่อยชูนเลย อืมเป็นวันเดียวควายกินยา เล่นม่อมแม่มเลยเนี่ยขั้นอาบน้ำพี่น้อง เมียยังจัดการ
มาแล้วก็อาบน้ำนอนเลย
อืมไปลุยเลย ที่นี่มาบ่าวเพชรพายทำไม พายใส่มือถือแล้วพี่น้องเด้อ จ้าขันย่างคอยกินคอยเองก็เกาออก จ้านี่พนังเป็นมูลูกคอยกับไพ่ไว้เถอะหรอก อ่ะบ๊ายบายลูกวันนี้บ๊ายบายขี้มูกคอยเล่นเลยบ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องครับ อ้วน
นางกินอยู่หลังห้องน้ำนะ
ปิดไปแล้วเนี่ย
จังว่าปากเป็นเห็นยังว่านั่งหันมาทางผิดมันว่าไม่นั่งของน้ำใต้จิบอยู่จะเบ้านะ ไว้ ไว้